เราสามารถหาขนาดของโมเลกุล DNA ได้อย่างไร วันนี้เราไปเรียนเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ INK Lab ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับพี่อิงนะคะ วิดีโอนี้นะคะพี่จะมาอธิบายการหาขนาดของโมเลกุล DNA ด้วยวิธีที่ชื่อว่า gel electropolisis ค่ะ จะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เรามาเริ่มเรียนนะคะ การหาขนาด DNA ด้วยเทคนิคเจลอิเล็กโทรฟอรีซิสกันค่ะนะคะ การหาขนาด DNA ด้วยวิธีนี้นะคะ หรือเทคนิคนี้นะคะ เป็นเทคนิคที่หนังสือสสวทหลักสูตรปรับปรุงใหม่ปี 2560 นะคะ ให้เราเรียนนะคะ ซึ่งน้องสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากหนังสือเล่มนั้นเลยนะคะ จะเริ่มจากการที่เรานำ DNA เนี่ยไปเพิ่มจำนวนค่ะ ซึ่งการเพิ่มจำนวน DNA เนี่ยพี่ได้อธิบายไว้ในวิดีโอก่อนหน้าแล้วนะคะ น้องสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ จากนั้นเนี่ยก็นำ DNA เนี่ยมาหาขนาดนะคะ โดยใช้เครื่อง electropolisis นั่นเอง ดังนั้นเราสามารถสรุปนะคะหลักการเทคนิคนะคะ gel electropolisis ได้ดังนี้ค่ะ นำ DNA นะคะที่ มีหลายขนาดเนี่ยนะคะ มาผ่านตัวกลางที่มีลักษณะเป็นวุ้น หรือว่าเราอาจจะเรียกว่าเจลก็ได้นะคะ ซึ่งเจลเนี่ยจะมีรูพรุนค่ะ และเจลนี้นะคะก็จะอยู่ภายใต้ของสนามไฟฟ้า นะคะเจลที่นิยมใช้กันนะคะในหนังสือสสวทนะคะ เขียนไว้ 2 เจลนะคะ ก็คือเจลที่ชื่อว่าอากาโรสเจลและพอลีอะคริลามายเจลนั่นเองนะคะ เมื่อโมเลกุลของ DNA ที่มีหลายขนาดเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่เป็นเจลนะคะภายใต้ของสนามไฟฟ้าแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดการแยกโมเลกุล DNA ออกเป็นขนาดต่างๆนะคะ ซึ่งหลักการแยก ขนาดของโมเลกุล DNA นะคะ ก็เนื่องมาจากว่า DNA ที่มีขนาดเล็กเนี่ยจะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่า DNA ที่มีขนาดใหญ่ทำให้ DNA ที่มีขนาดเล็กเนี่ยเคลื่อนที่ไปได้ไกลกว่านั่นเองนะคะ และ DNA ที่เป็นโมเลกุลขนาดเดียวกันเนี่ยเขาก็จะมากองรวมๆกันอยู่ที่ระยะทางเท่ากันนะคะ เราก็จะเห็นเป็นแถบนะคะ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่าแบนนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดู เทคนิคเจลอิเล็กโทรฟอรีซิสนะคะให้ละเอียดขึ้นเนาะรูปตัวอย่างนะคะ ทางซ้ายมืออันนี้เป็นแบบจำลองที่พี่วาดขึ้นเองนะคะ เทคนิคเจลอิเล็กโทรฟอรีซิสนะคะก็จะมีเครื่องมือคร่าวๆดังนี้นะคะ จะมีเครื่องให้กระแสไฟฟ้า แล้วก็มีส่วนที่เราเอาไว้ แยกนะคะ ขนาดของโมเลกุล DNA นั่นเอง ส่วนที่เอาไว้แยกขนาดของโมเลกุล DNA เนี่ยจะมีส่วนที่เป็นตัวกลางหรือว่าเจลนะคะ ส่วนตัวกลางหรือเจลเนี่ยจะมีช่องเอาไว้สำหรับใส่ตัวอย่างอยู่นะคะ โดยด้านที่เป็นส่วนของช่องใส่ตัวอย่างนะคะ ส่วนนี้จะเป็นด้านที่เอาไปต่อกับขั้วลบของเครื่องให้กระแสไฟฟ้านะคะ แล้วก็ด้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะไปต่อกับขั้วบวกของเครื่องให้กระแสไฟฟ้านั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเรามาดูขั้นตอนนะคะ เทคนิคเจลอิเล็กโทรฟอรีซิสนะคะ จะมีขั้นตอนสรุปได้ดังนี้ค่ะ เริ่มจากการที่เราใส่ตัวอย่าง DNA ลงไปนะคะ ซึ่งตัวอย่าง DNA เนี่ยก็จะอยู่ทางฝั่งขั้วลบนะคะของเครื่องให้กระแสไฟฟ้าทำให้โมเลกุลของ DNA เนี่ยมีประจุหรือมีประจุเป็นลบนั่นเองนะคะดังนั้นประจุของ DNA ซึ่งเป็นลบเนี่ยเขาก็จะเคลื่อนที่นะคะไปยังขั้วบวกดังนั้นทิศทางการเคลื่อนที่นะคะก็จะเคลื่อนที่จากลบแล้วก็ไปบวกนั่นเองนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะเราก็จะเห็นว่า DNA เนี่ยก็จะเกิดการเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางนะคะ ซึ่งเป็นเจลนะคะแล้วแต่ว่าเราจะใช้เจลอันไหนนะคะเราก็จะเห็นว่าเขาก็จะเกิดแถบขึ้นมานะคะซึ่งแถบนี้ก็จะบ่งบอกขนาดของโมเลกุลของ DNA นั้นๆได้นะคะถ้ามีขนาดเล็กเนี่ยก็จะเคลื่อนที่มาได้ไกลนะคะขนาดใหญ่ก็จะเคลื่อนที่อยู่ใกล้ๆนะคะคำว่าอยู่ใกล้ๆคืออยู่ใกล้ๆกับช่องใส่ตัวอย่างนั่นเองนะคะ แล้วก็ ลำดับที่3นะคะหลังจากสิ้นสุดกระบวนการนะคะเราก็จะเห็นว่าแถบของโมเลกุล DNA ก็จะมีความหนามากขึ้นนะคะเพราะว่า โมเลกุลของ DNA ที่มีขนาดเท่ากันเนี่ยเขาก็จะมากองรวมอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันนั่นเองค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะนำนะคะ แถบของโมเลกุล DNA ที่เราได้นะคะไปเทียบกับสารมาตรฐานนะคะสารมาตรฐานเนี่ยเขาใช้ตัวย่อเป็นตัว M นะคะซึ่งมาจากคำว่า DNA marker นะคะซึ่งเป็นโมเลกุล DNA มาตรฐานที่เรารู้แล้วว่าแถบตำแหน่งต่างๆเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ โดยขนาดนะคะของโมเลกุล DNA เนี่ยจะบอกเป็น base pair จะใช้ตัวย่อเป็น BP นั่นเองนะคะอย่างเช่น 6,000 เนี่ยก็หมายความว่าตรงตำแหน่งเนี่ยมีขนาดของโมเลกุล DNA เท่ากับ 6,000 คู่เบสนะคะดังนั้นถ้าเราพิจารณาสารตัวอย่างที่ 1 แล้วก็ตัวอย่างที่2นะคะที่พี่นำมาเป็นตัวอย่างจะเห็นว่าที่สารตัวอย่างที่1เนี่ยมีทั้งหมด3ขนาดนะคะมีขนาด 6,000 3,000 แล้วก็ 1,000 คู่เบสนะคะสำหรับสารตัวอย่างที่2นี้มี2ขนาดก็คือมีขนาด 3,000 แล้วก็250 คู่เบสนั่นเองค่ะ เราสามารถสรุปได้นะคะว่าการหาขนาด DNA ด้วยเทคนิค gel electropolisis เนาะก็คือจะใช้สนามไฟฟ้าเพื่อให้โมเลกุล DNA เคลื่อนที่นะคะจากขั้วบวกขั้วลบนะคะไปยังขั้วบวก โดยที่มีตัวกลางที่เป็นเจลนะคะและเจลเนี่ยจะมีรูพรุนเพื่อใช้แยกขนาดของโมเลกุล DNA ที่มีขนาดเล็กก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วแล้วก็ไกลกว่า DNA ที่มีขนาดใหญ่นะคะขนาดของโมเลกุลของ DNA เท่ากันเขาก็จะเคลื่อนที่ไประยะทางเท่ากันนะคะก็จะเกิดเป็นแถบขึ้นมาเราก็จะนำแถบนั้นเนี่ยนะคะไปเปรียบเทียบกับโมเลกุล DNA ที่เป็นมาตรฐานนะคะโดยนะคะโมเลกุล DNA ที่เป็นมาตรฐานเนี่ยก็จะถูกบอกขนาดนะคะด้วยจำนวนของคู่เบสนั่นเองว่าขนาดเนี้ยขนาดที่ตำแหน่งเนี้ยมีกี่คู่เบสนะคะแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขนิดนึงค่ะสำหรับนะคะ DNA ที่ ไม่มีสีนะคะก็คือเขาใสแล้วก็ไม่มีสีให้เราเห็นเราก็จะมองไม่เห็นแถบใช่ไหมคะดังนั้นก็ต้องมีการย้อมสีก่อนนะคะยกตัวอย่างเช่นนำไปย้อมด้วยอีทิเดียมโบรไมด์นะคะหลังจากย้อมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องนำไปส่องนะคะอันนี้ไม่ใช่ส่งเนาะนำไปส่องด้วยแสง UV หรือว่าแสงอัลตราไวโอเลตก็จะเกิดการเรืองแสงขึ้นเราก็จะเห็นแถบของโมเลกุล DNA นั่นเองค่ะ เราสามารถสรุปได้นะคะว่าการหาขนาดของโมเลกุล DNA ด้วยวิธี gel electropolisis นั้นนะคะก็คือการนำโมเลกุลของ DNA ที่เราต้องการทราบขนาดนะคะไปผ่านตัวกลางที่เป็นเจลซึ่งตัวกลางนั้นมีรูพรุนค่ะตัวกลางนี้จะอยู่ภายใต้สนามไฟฟ้านะคะจะทำให้โมเลกุลของ DNA นั้นเคลื่อนที่จากฝั่งที่เป็นขั้วลบไปยังขั้วบวกค่ะ DNA ที่มีขนาดเล็กนะคะจะเคลื่อนที่ไปได้เร็วแล้วก็ไกลกว่า DNA ที่มีขนาดใหญ่ค่ะจากนั้นนะคะเราก็นำแถบนะคะของ DNA ที่ทำการ ใช้เทคนิค gel electrophoresiz นะคะไปเทียบกับตัวอย่างที่เป็นมาตรฐานค่ะเราก็จะได้ขนาดของ DNA ที่ตำแหน่งแถบต่างๆนะคะซึ่งตำแหน่งของแถบ DNA นะคะจะบอกขนาดเป็นจำนวนของคู่เบสนั่นเองค่ะหวังว่าน้องจะเข้าใจวิดีโอนี้นะคะถ้ามีคำถามสงสัยอะไรฝากมาได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะคะถ้าชอบวิดีโอนี้อยากเก็บไว้ดูต่อไปอย่าลืมกดไลค์นะคะฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนน้องๆด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและติดตามวิดีโอต่อไปของพี่อิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ